อยู่ดีๆก็มองไม่เห็นน่ะ จำได้ไหมคะว่าชีวิตตอนนั้นน่ะมันโหดร้ายขนาดไหนมันให้ความรู้สึกและความเปลี่ยนแปลงยังไง
คือเวลาที่รู้ว่าผ่าตัดคือจริงๆเนี่ยเป็นต้อกระจกตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ค่ะ
ค่ะแต่ก็ยังใส่แว่นสายตาแล้วก็ยังเรียนในโรงเรียนปกติ
ค่ะ
แต่ว่า มันแย่ลงคือ วันหนึ่งเนี่ยมันเกิดตื่นขึ้นมาแล้วมันก็มองไม่เห็น
อืม
เราก็ไปผ่าตัดตาคือต้องเข้าแอดมิดเป็นเวลานานพอออกมาแล้วหมอก็บอกว่าจะมองไม่เห็นอีกเลยอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกทุกๆอย่างมันก็แย่นะคะแต่ก็
อืม
ยังดีที่ว่าหนึ่งคือยังเป็นเด็กอยู่ด้วยมั้งก็คือแล้วมันเป็นอาการที่ค่อนข้าง ไม่ใช่แบบว่า ตาเห็นปกติแล้วมันก็มืดไปเลยมันค่อนข้างเป็น step แย่ๆลงอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่รู้สึก แตกต่างอะไรนะคะช่วงนั้น
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าทางครอบครัวหรือว่าเพื่อนๆก็ยังอยู่ในสังคมที่ปกติและทั่วๆไปอย่างเงี้ยแหละค่ะมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันก็รู้สึกว่าเฮ้ยหนังสือก็อ่านไม่ได้ไปโรงเรียนก็ไปไม่ได้ช่วงนั้นคือต้องหยุดเรียนเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะแล้วตั้งหลักยังไง
พอดีได้ครอบครัวค่ะก็คอยช่วยตลอดแล้วก็ ตอนที่แบบพักฟื้นก็ปิดตามองไม่เห็นแล้วก็ยังอยากเรียนให้ทันนะคะก็จะแบบว่า ให้มาอ่านหนังสือให้ฟังหน่อยเอาหนังสือเนี่ยช่วยอ่านให้ฟังพอดีพี่สาวตาห่างกันปีเดียวเขาก็เลย
ค่ะ
มาช่วยอ่านช่วยอะไรด้วย จนกระทั่งหมอบอกว่ามันไม่มีทางรักษาให้ดีกว่านี้ได้แล้วอะไรเงี้ยคุณพ่อก็เลยพาไปที่โรงเรียนสอนคนตาบอดจากนั้นเนี่ยก็เริ่มปรับตัวค่ะ
อืม
ถ้าอะไรที่มันทำให้มันดีขึ้นกับร่างกายของเราได้แล้วเนี่ยก็ปรับตัวยอมรับซะ
อืมอืมอืม ทีนี้ก็เริ่มเรียนหนังสือในโรงเรียนสอนคนตาบอดและ
ใช่
ที่โรงเรียนสอนคนตาบอดมันเรียนได้สูงสุดถึงแค่ไหนคะ
ในช่วงนั้นเนี่ยจะเรียนได้ถึงมัธยมศึกษาปีที่3
อืม
ค่ะแล้วทุกคนจะต้องออกมาเรียนร่วมหรือว่าไปฝึกอาชีพแล้วแต่ศักยภาพของแต่ละคนนะคะ
ค่ะ
ก็โรงเรียนเป็นโรงเรียนคล้ายๆโรงเรียนพาณิชย์นะคะชื่อโรงเรียนพระกุมารเยซูวิทยา
ค่ะค่ะ อ๋อ
ใช่เป็นโรงเรียนเลขานุการแต่เป็นหลักสูตรต่างชาติค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คุณครูก็เข้าใจอะค่ะแล้วก็พยายามที่จะ มีจับคู่บัดดี้กับเพื่อนอย่างเงี้ยเวลา
อืม
เขาจดบนกระดานก็เพื่อนๆก็จะ
อืม
บอกตัวเองก็จด
ทำยังไงถึงได้ไปจบปริญญาตรีอักษรศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรนี่เกียรตินิยมอันดับ2ด้วยนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าหลักสูตรที่เรียนเนี่ยมันไม่ใช่หลักสูตรในประเทศก็เลยจำเป็นที่จะต้องไปเรียนกศน.เพื่อที่จะได้เอาวุธมาเทียบแล้วก็สอบ
ค่ะ อ๋อ
สมัครเข้าเรียน entrance อย่างเงี้ยแหละค่ะ
ค่ะ
อย่างวันเสาร์ก็ไปเรียนสอบเทียบนี่แหละมันจะต้องมีเข้ากลุ่มเข้าอะไรส่วนวันอาทิตย์ก็จะไปเรียนวิชาเพิ่มเติมที่โรงเรียนเขาไม่มีอะค่ะเพราะมันไม่ใช่สายสามัญเนาะก็เรียนเสาร์อาทิตย์เรียนทุกวันเลย
ค่ะ
แล้วก็ลองสอบแล้วก็สอบติดบังเอิญสอบได้ค่ะ
และไม่ใช่จบปริญญาเดียวเกียรตินิยมอันดับ2ค่ะคุณผู้ชมเรียนที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงควบคู่ไปด้วยแปลว่า ผู้หญิงคนนี้จบปริญญาตรี2ใบ
ก็เลยไปสมัครที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงเรียนสื่อสารมวลชน พอดีก็ได้เพื่อน ที่คอยช่วยเหลือกันมาอย่างเพื่อนที่ไปติวเรียน entrance ด้วยกันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยเขาก็
ค่ะ ค่ะ
ช่วยเหลือเพราะบางทีเรียนโทฝรั่งเศสค่ะที่รามคำแหงบางทีต้องเข้าแลบเข้าอะไรอย่างเงี้ยเขาจะคอยดูให้ว่า วันนี้มีสอบนะมาด้วยอะไรเงี้ยก็เลยต้องนั่งรถจากทับแก้วค่ะตอนเช้ามาตอนบ่ายก็มาสอบก็มี
ค่ะ ผู้หญิงคนเดียวมองไม่เห็นแล้วไปเรียนหนังสือต่างประเทศมันยากลำบากขนาดไหนคะ
ก่อนอื่นเลยที่จำเป็นสำหรับคนตาบอดมากๆเลยก็คือการฝึกความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมค่ะ
และอะไรอีกคะที่ยาก
แล้วก็ทางด้านการเรียนเนาะลำบากนิดนึง
ค่ะ
มันจะต้องให้คนช่วยเหลือเยอะอย่างเช่นการแปลง สัญลักษณ์สถิติอย่างเงี้ยก็จะมีสัญลักษณ์เยอะแยะต่างๆมากมายแต่บางทีก็รู้สึกว่าเรียนตามไม่ค่อยทันเขาก็จะมาสอนข้างนอกห้อง
ค่ะ
สอนเสริมอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ดร.เปิ้ลก็เรียนจบภายในเวลา
ค่ะ ใช่ก็ตามกำหนดตื่นเช้าขึ้นมาก็นั่งหน้าคอมบางทีก็ไปเข้าแลบตลอดอะไรเงี้ย
ค่ะ
จนถึงเข้านอน
ความฝันดร.เปิ้ลอยากจะทำอะไรให้คนพิการในบ้านเราโดยเฉพาะคนตาบอดบ้าง
คืออยากจะเอาความรู้ที่ไปร่ำเรียนมาก็หลายปีเนาะอยากจะเข้ามาพัฒนาทางด้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านสิ่งอำนวยความสะดวกเทคโนโลยีต่างๆให้คุณภาพชีวิตของคนตาบอดแล้วก็คนพิการทางด้านอื่นๆเนี่ย มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเพราะว่ายอมรับเลยว่าตัวเองจบมาได้เนี่ยเพราะว่าเทคโนโลยีช่วยเยอะมาก
ค่ะ ดร.เปิ้ลอยากจะให้หลักคิดในการดำเนินชีวิตยังไงให้เข้มแข็งคะ
คือคิดว่าคนเราเนี่ย มีศักยภาพทุกๆคนเท่ากันนะคะคือแล้วแต่ว่าใครจะมีทางด้านไหนมากกว่า พยายามเชื่อมั่นว่าตัวเองทำได้แล้วก็พยายามไปถึงจุดตรงนั้นนะคะแล้วก็ส่วนปัจจัยภายนอกเนี่ยโอเคว่ามันมีเรื่องของโอกาสเนาะที่อย่างตัวเองเนี่ยโชคดีที่มีโอกาสเข้ามาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ ตัวเราเองเนี่ยก็จะต้อง เปิดรับกับโอกาสเหล่านั้นที่เข้ามาด้วยอะค่ะก็คือเตรียมตัวเองให้พร้อมแล้วก็อย่าปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไป แล้วก็ เวลาทำอะไรแล้วเนี่ยคิดว่า ไม่จำเป็นจะต้องว่า ไปกังวลมากว่ามันจะนี่ไหมดีไหมมันจะออกมาเป็นยังไงคือพยายามทำให้ดีที่สุด แล้วผลที่ออกมาเนี่ยมันก็จะดีเองอะค่ะ